สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับอาจารย์ได้ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ที่หน้า ฟุตบอลเคนโดโชว์เดี่ยวนี้นะครับก็เมื่อวานนี้อาจารย์ คู่ระหว่างไอร์แลนด์กับเยอรมนีนะครับคู่เมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่อเยอรมันนะครับหน้าลูกครึ่งควบ2+10นะครับผลปรากฏว่าเยอรมันชนะไป4-0นะครับคู่นี้กินเต็มนะครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยครับส่วนใครนะครับที่เล่นสกอร์สูงเมื่อวานอาจารย์ให้ต่อสูงนะครับคู่นี้อาจารย์บอกแล้วครับต้องจบประมาณสัก 4-0 นี่ครับก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ 4-0 กำลังกินครับพอดีคำก็กินเต็มนะครับทั้ง 90 นาทีและก็สกอร์สูงต่ำก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโดโชว์เดี่ยวนะครับเน้นบอลตัวเดียวที่ช่องนี้นะครับส่วนใครครับที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP เมื่อคืนก็ยินดีด้วยครับเมื่อวานนี้ที่ห้อง VIP ของอาจารย์กินเต็มนะครับอาจารย์ให้อิตาลีชนะไป5-0ครับกินท่วมกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับแบบ VIP ก็ add ไลน์มาได้ที่เคนโดโคตี้789เลยนะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเขาร่วมทายผลไปที่เดียวกับอาจารย์หรือดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนั้นนะครับก็ add ไปได้ที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้นะครับ สำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เจนตินาพบกับโบลิเวียนะครับเตะเวลา 6 โมงเช้า 6 โมงครึ่งนะครับของวันที่ 10 ในบ้านเรานะครับจะไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้พวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างครับเริ่มกันที่ เจ้าบ้านอาร์เจนตินาเลยนะครับฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะปารากวัยนะครับ1-0 ชนะโบลิเวีย 4-1 ชนะเอกวาดอร์ 3-0 ชนะโคลัมเบีย 3-2 ชนะบราซิล 1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดชนะเวเนซุเอลานะครับ3-1 ก็เป็นการชนะ 6 นัดรวดเลยนะครับอาร์เจนตินาส่วนโบลิเวียนะครับฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขาครับก็มีแพ้ปารากวัยครับ 3-1 แพ้ชิลี 1-0 แพ้อุรุกวัย 0-2 แพ้อาร์เจนตินานะครับ 1-4 แล้วก็เสมอโคลัมเบีย 1-1 แล้วก็แพ้ครั้งล่าสุดนะครับแพ้ให้กับอุรุกวัย 4-2 ครับก็เป็นการเสมอ 1 แพ้ไปถึง 5 นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ครับที่เคยเจอกันมาครับก็ย้อนไปดูก็เป็นอาร์เจนตินาชนะ 7-0 อาร์เจนตินาชนะ 2-0 อาร์เจนตินาชนะ 3-0แล้วก็โบลิเวียชนะไป 2-0 อาร์เจนตินาชนะ 2-1 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันล่าสุดนะครับก็เป็นวันที่ 29 เดือน 6 ปี 21 นี่ครับก็เป็นอาร์เจนตินานะครับบุกไปชนะโบลิเวียถึงถิ่น 4-1 ครับก็เจอกัน 6 ครั้งก็เป็นอาร์เจนตินาชนะไป 5 โบลิเวียชนะไป 1 นะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับอาร์เจนตินาเจ้าบ้านครับลงเตะมาแล้ว 7 นัดก็ชนะ 4 เสมอ 3 ครับได้ 12 เสีย 6 มี 15 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของกลุ่มตารางขณะนี้นะครับส่วนโบลิเวียครับลงเตะมาแล้ว 8 นัดก็ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 ครับได้ 12 เสีย 19 มี 6 คะแนนรั้งอันดับ 9 ของกลุ่มตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้อาร์เจนตินานะครับเป็นต่อ2ลูกครึ่งควบ3ขาวนะครับ2ลูกครึ่งควบ3บวก99นะครับต่อกับก็ได้เสียน้ำ93ครับได้93เสียเต็มส่วนอยู่รองโบลิเวียนะครับก็ได้เต็มเสีย99ครับส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่3ลูกครึ่งลบ10ครับ3ลูกครึ่งลบ93ครับก็อยู่ต่อกับสูงนะครับเสียน้ำ99ครับได้99เสียเต็มส่วนอยู่รอง ต่ำนะครับก็ได้93เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาให้อาร์เจนตินาเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบ5นะครับลูกควบลูกครึ่งลบ88อยู่ต่อกับครึ่งแรกนะครับอยู่ต่ออาร์เจนตินาครึ่งแรกได้เต็มเสีย96ครับส่วนอยู่รองโบลิเวียครึ่งแรกได้88เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกครึ่งลบ5ครับลูกครึ่งลบ82อยู่ต่อสูงครึ่งแรกนะครับได้น้ำ90ครับได้เต็มเสีย90ส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้82เสียเต็มครับนี่คือ45นาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตเพื่อแจ้งเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ทุกๆวันนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็ถามอาจารย์มาทุกๆวันอาจารย์ให้จะได้สอนดูไปด้วยในตัวนะครับ โอเคครับก็ทางส่วนน้ำแดงๆนะก็คือได้เต็มเสียตามตัวเลขนะครับส่วนน้ำดำๆก็คือได้ตามตัวเลขแบบนี้ครับแล้วก็เสียเต็มนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ขอเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ต่ออาร์เจนตินาไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ครับแตกต่างกันมากนะเลยทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องสืบครับบอลแบบนี้วันนี้อาร์เจนตินาหน้าเดียวแน่นอนครับก็ชนะมาทั้ง6ไฟต์ติดแล้วนะครับอาร์เจนตินาแถมนัดแรกนะครับที่เจอกันนะครับนี่ครับเจอกันเมื่อนัดแรกก็เป็นอาร์เจนตินาบุกไปชนะโบลิเวียมาได้แล้วนะครับ4-1วันนี้มาเตะในบ้านอาร์เจนตินานะครับเลทเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3ขาวกับสูงต่ำเปิดมาที่3ลูกครึ่งลบ10แบบนี้นะครับวันนี้โบลิเวียไม่น่ารอดครับ3แต้มเต็มเป็นของอาร์เจนตินาแน่นอนครับแทบจะ 100% นะครับแต่ว่าจะยิงสักกี่เม็ดเท่านั้นเองนะครับแต่อาจารย์มองว่าวันนี้ยิงทะลุแน่นอนครับ3-4 เม็ดอาจารย์คิดว่ามีนะครับจึงเลือกว่าให้ต่ออาร์เจนตินาไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับก็คือเลือกให้ต่ออาร์เจนติน่าไปครับหน้า2ลูกครึ่งควบ3ขาวนะครับส่วนท่านไหนที่ชอบจิ้มสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกให้ต่อสูงครับคู่นี้ก็3ลูกครึ่ง-10นะครับอาจารย์มองว่าวันนี้4เม็ด5เม็ดเบื่อมีทะลุแน่นอนครับจึงเลือกว่าให้ต่ออาร์เจนติน่าและให้ต่อสกอร์สูงไปนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับหรือว่ามีคู่บอลคู่ไหนในดวงใจนะครับก็ แอดมาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับส่วนท่านไหนนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็แอดไลน์มาได้ที่ kendokoty789 ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือท่านไหนนะครับที่จะร่วมสนุกทายผลไปแบบอาจารย์งี้นะครับหรือว่าร่วมสนับสนุนอาจารย์หรือว่าเริ่มดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้ก็แอดไลน์ไปได้ที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ